เมื่อราว หกสิบ ปีที่ผ่านมา ได้เกิดการสรรสร้างนวัตกรรมชนิดใหม่ขึ้นมาบนโลก ในรูปแบบการส่งสัญญาณภาพที่เราสามารถควบคุมความเปลี่ยนแปลงของมันได้ทันที ซึ่งแตกต่างจากการรับชมภาพยนตร์ที่เราเป็นผู้รับสาร เสพภาพเคลื่อนไหวที่ถูกกำหนดมาแต่แรก โดยไม่สามารถปรับเปลี่ยนบริบทของมันได้ สิ่งประดิษฐ์ที่ถูกคิดค้นขึ้นมานี้ ถูกเรียกอย่างเข้าใจง่ายว่าวิดีโอเกมในช่วงที่วิดีโอเกมเริ่มเป็นที่นิยมแพร่หลาย มีราคาที่สามารถจับต้องได้ ตั้งแต่การเป็นตู้อาร์เคดตามศูนย์การค้า จนมาถึงเครื่องคอนโซลที่ใช้ต่อโทรทัศน์เล่นในบ้าน มันได้ก่อให้เกิดกิจกรรมรูปแบบใหม่ขึ้นมาพร้อมกันด้วย นั่นคือการเล่นด้วยกัน จากจุดเริ่มต้นในวันนั้น ก่อให้เกิดความสัมพันธ์พิเศษระหว่างผู้เล่น ตัวเกม และคนดู จากจุดเล็กๆในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง อย่างการจับกลุ่มแข่งเกม Space War ของนักศึกษามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด สหรัฐอเมริกา เพื่อชิงเพียงแค่รางวัลสมาชิกรายปีของนิตยสาร Rolling Stone มาจนถึงการแข่งขันครั้งใหญ่กับเกมดังอย่าง Space Invaders ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้วนแล้วเป็นเหตุการณ์ที่จุดประกายให้วิดีโอเกมถูกยอมรับอย่างกว้างขวางจากกลุ่มเพื่อนมาสู่การแข่งขันขนาดย่อม จนกระทั่งกลายมาเป็นทัวร์นาเมนต์ Electronic Sports หรือ ESPORTS ในปัจจุบัน และประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายจากตัวเลขผู้ชม ซึ่งเชื่อว่าจะทะลุหลัก สี่ร้อย ล้านคนในปี สองพันสิบเก้า แต่คำถามที่เรายังได้ยินกันอยู่ทุกวัน และหลายคนยังสงสัย นั่นก็คือ ESPORTS จริงๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
ESPORTS แน่นอนเลยครับ การที่จะมีคำคำนี้ขึ้นมาได้หนึ่งก็ต้องมีเกมก่อน เกมที่เอามาแข่งขัน องค์ประกอบหลักคือเกมนะฮะ ไม่มีก็แข่งไม่ได้เนาะ ต้องมีตัวเกมที่สามารถ แข่งขันได้ และสามารถที่จะให้ให้แต่ละคนเนี่ยฝึกซ้อมนู่นนั่นนี่รวมทีมเพื่อมาแข่งขันได้ยกตัวอย่างง่ายๆประเทศไทยอ่านหนึ่งเกม อาร์ โอ วี ที่กำลัง mass mass ตอนนี้อ่ะต่อไปก็คือ ผู้เข้าแข่งขันก็คือทีมนี่แหละทีม ESPORTS อ่าอย่าง MiTH อย่าง เบคอน Toyota Diamond Cobra บาซ่าบุรีรัมย์อะไรพวกนี้ฮะส่วน สาม ก็คือ Organize ในการจัดการแข่งขันนั้นๆ ก็คือผู้จัดงานนั่นเอง อันนี้ผมไม่ได้จำแนกนะว่าใหญ่หรือเล็ก เพราะว่าเล็กก็ถือว่าเป็นผู้จัดจัดในร้านเกมผมก็มองว่าเป็นผู้จัดจัดใน Indoor Stadium พี่ก็มองว่าเป็นผู้จัด สี่ ส่วนสุดท้ายคือคนดูครับ คนดูก็คือรวมหมดนะฮะ ก็จะเป็นเป็น audience ที่แบบมาดูทั้งไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ สี่ จุดหลักเนี่ย ตอนนี้ มีพร้อมละในประเทศไทย แล้วก็มัน run ของมันได้ละ
ESports ประกอบไปด้วย สี่ ปัจจัยหลักไม่ต่างกับกีฬาอื่นๆ ได้แก่ หนึ่ง ตัวเกมที่ใช้ในการแข่งขัน สอง ผู้เข้าร่วมการแข่งขัน สาม ผู้จัดการแข่งขัน สี่ ผู้ชมการแข่งขัน แน่นอนว่าองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของ ESports ก็คือตัวเกม แต่ท่ามกลางวิดีโอเกมที่มีอยู่หลากหลายประเภท หลากหลายรูปแบบ เราพอจะจำกัดความเป็น ESports ได้อย่างไร
เดี๋ยวนี้ถ้าถามในออฟฟิศผมน้องๆผมเนี่ยน้องๆดูเกมน้องๆจะรู้เลยว่า มันจะมีคำหนึ่งที่พูดออกมาเฮ้ยอันนี้เป็น ESPORTS ได้เลยนะเพราะเราเริ่มดูเป็นแล้วว่าอะไรเป็น ESPORTS ได้หรือไม่ได้ ESPORTS ได้หรือไม่ได้คืออะไรหนึ่งต้องไม่ pay to win คือจ่ายเงินแล้วเก่งอ่ะเป็น ESPORTS ไม่ได้เพราะไม่เท่าเทียม สองต้องเป็นเกมที่ player versus player เอาคนตีกับคน ถ้าคนตีกับหุ่นยนต์หรือตีกับบอทอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น ESPORTS ไม่ค่อยได้ อืมสามคือมันต้องมีการ มีการ customize ตัวละคร หรือ customize วิธีการเล่นของแต่ละคนได้ คือถ้าเกมว่าวิธีการเล่นมัน fix อะ มันจะเป็น ESPORTS ไม่ได้ เพราะว่าความสามารถเฉพาะตัวแต่ละคนจะไม่โดนเอาออกมา
เกมหลาย ๆ เกมในอดีตมันสามารถเป็นเกม ESPORTS ได้หมด เกมที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้รู้จักหรือไม่ได้ยินอย่างเช่น Space War ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ที่ถ้าจะเป็นการแข่งขัน ESPORTS เกมแรกเลยก็ได้ก็ว่าได้ หรือไปเราพูดถึงเกมของ Atari ก็คือ Space Invader ที่มีการจัดแข่งขันมีคนที่อเมริกามีคนเข้าร่วมเป็นหมื่นคน แต่ว่าทั้งสองเกมที่เราพูดถึงเนี่ยมันไม่เคยมีการพูดถึงว่า ทั้งสองเกมผู้พัฒนาต้องการให้เป็น ESPORTS เกมไหนมันมีการแข่งขันขึ้นมามันสามารถเป็น ESPORTS ได้หมด เพียงแต่ว่าเกมไหนจะเหมาะสมกับการเป็น ESPORTS มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง
ผมว่าไม่ต่าง สำหรับผมผมว่าไม่ต่าง มันคือความบันเทิง ทุกเกมสามารถแข่งได้หมด เพราะว่าทุกเกมคุณสามารถแข่งกับตัวเกมเองได้ หรือคุณสามารถแข่งกับเพื่อนได้ และแข่งกับคนอื่นได้ การแข่งกันไม่จำเป็นต้องสู้กันนะ เราทำสถิติที่ดีกว่ากันได้
ใครจะคัดว่าเกมไหนเป็น ESPORTS เนี่ยหรือหรือไม่เป็นเนี่ยอยู่ที่ ผู้จัดแล้วแต่เลยผู้จัดแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันเอเชียนเกมก็ เกมเซตหนึ่ง ฝั่งยุโรปเกมเซตหนึ่งแต่ในโดยความรู้สึกของของผมเองฮะเราจะเน้นเกมที่มันเป็น global เกมที่โลกเล่น เราเคยมี scene ที่แบบเราได้แค่ติด top สิบไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกเนี่ย มันมีผลกลับมามากเลย เหมือนบอลไทยได้ไปเตะบอลโลกอะไรเงี้ย
พูดถึงในส่วนของที่เป็นกีฬาที่เป็นสากลอย่างเช่นในมหกรรมนะครับอย่างเอเชียนเกมที่แข่งไปแล้วแล้วก็ซีเกมที่กำลังจะแข่งในปีนี้นะครับมันก็จะมีหลักเกณฑ์หลักๆเนื้อหาของเกมเนี่ยครับต้องเป็นเนื้อหาที่ไม่ได้รุนแรงเกินไปหรือว่าไม่ได้มีเกี่ยวกับเชื้อชาติที่จะส่งผลกระทบต่อหลายๆด้านนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ามันเป็นเกมที่มันเป็นเกมฟุตบอลอย่างอยู่แล้วครับอย่าง ฟีฟ่า หรือ เปส เนี้ยมันไม่มีปัญหาเลยเพราะว่ามันก็คือเนื้อหาของเกมฟุตบอลส่วนอย่างเกมอย่าง เอ โอ วี หรืออะไรแบบนี้ครับถึงแม้มันจะมีการต่อสู้กันบ้างแต่ว่ามันเป็นโลกในจินตนาการนะครับเป็นเอฟเฟกต์เป็นอะไรขึ้นมาเงี้ยมันไม่ใช่แบบเอาคนจริงๆมาสู้กันอย่างเงี้ยครับ
มีเกมมากมายที่ได้รับความนิยมจากผู้เล่นจนถูกผลักดันเป็นทัวร์นาเมนต์หรือเป็นลีกอาชีพ ขณะเดียวกันเกมบางส่วนยังได้รับการบรรจุเข้าสู่มหกรรมการแข่งขันกีฬาในระดับชาติ และถ้าหากขณะนี้คุณกำลังเล่นเกมเหล่านั้นอยู่ เราจะเรียกมันว่างานอดิเรกหรือ Electronic Sports ดี
E-sport ไทยตอนนี้ถ้าผมมองปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือว่าความเข้าใจของอ่าบุคคลทั่วไปกับ e-sport ทุกคนคิดว่าการเล่นเกมเป็น e-sport แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ การที่คุณจะเป็น e-sport หรือเป็นนักกีฬาเนี่ยหนึ่งคือคุณต้องมีเงินเดือน คุณต้องมีตารางการฝึกซ้อมที่แน่นอน คุณต้องมีระเบียบวินัย
ในมุมมองของผมนะครับผมมองว่ามันเป็นเจตนาแล้วก็เป้าหมายที่ต่างกัน ผมว่าการเล่นเกมธรรมดาทั่วไปเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า casual player เนี่ยคือเขาเล่นเพื่อความสนุกแล้วก็เล่นเพื่อฆ่าเวลานะครับแต่ว่าการเล่นให้เป็น e-sport เนี่ยผมมองว่ามันเป็นการที่เรานำมันมาเป็นเป้าหมายของเราในการที่จะจะประสบความสำเร็จเป็น career อย่างหนึ่งครับ
เกมเมอร์กับนักกีฬา e-sport ก็ขอบัญญัติคำคำนึง athlete ในในเราเรียกเกมเมอร์แล้วนักกีฬาคือ athlete พอผันมาเป็นนักกีฬาเนี่ยต้องจริงจังแล้วมีสังกัดมีข้อสัญญามีข้อตกลงมีเวลาพักเวลาซ้อมเวลาแล้วก็เป้าหมายมุ่งเน้นเอาชนะเพื่อให้เกิดโฆษณาสปอนเซอร์เงินรางวัล
ผลของการทำทีม e-sport คือการการพยายามที่จะเข้าไปให้ลึกที่สุดในการแข่งขัน มันจะต้องมีคนจัดการแข่งขัน และในการแข่งขันเนี่ยเราเราจะต้องศึกษาศึกษาคู่ต่อสู้ด้วย มันไม่ใช่แค่ศึกษาตัวเกมอย่างเดียว ในในขณะที่การเล่นเกมทั่วไปเนี่ยมันคือตัวเรากับการศึกษาตัวเกมอย่างเดียว ก็จะมีในส่วนของเพื่อนฝูง ซึ่งบางครั้งเพื่อนฝูงอาจจะไม่จริงจังมากสำหรับการทำทีม e-sport เนี่ยก็คือตัวเราศึกษาตัวเกม พร้อมกับศึกษาความสามารถของคู่ต่อสู้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อแตกต่างระหว่างผู้เล่นเกมธรรมดากับการทำ e-sport
บางทีมันก็แยกกันไม่ค่อยออกเนาะ โอเคครับผมยอมรับว่าทุกคนอ่ะเวลาเล่นทั้งวันทั้งคืนอ่ะมันก็เหมือนการฝึกฝนอ่ะ อ่ามันมันมันอาจจะต้องเก่งอยู่แล้วคุณอาจจะเชี่ยวชาญชำนาญอยู่แล้วแต่วิธีคิด e-sport จริงๆนะฮะเราคิดว่าเวลาซ้อมเหมือนเวลาทำงานเนี่ยเขาอาจจะเซตแค่แปดชั่วโมง แปดชั่วโมงนั้นอ่ะคุณทำอะไรได้มากหรือเปล่าแปดชั่วโมงสำหรับคนที่ติดเกมก็คือเล่นเกมทั้งแปดชั่วโมง แต่แปดชั่วโมงสำหรับนักกีฬา e-sport เนี่ยสองชั่วโมงแรกเป็น team talk team talk คืออะไรเราคุยกันวันนี้เราจะซ้อมอะไรซ้อมจริงๆเขาไม่ได้เน้นผลแพ้ชนะแต่เด็กติดเกมเขาจะแบบเฮ้ยกูต้องชนะผมต้องชนะผมต้องชนะแต่นักกีฬา e-sport เขาถูกคุมด้วยโค้ช manager analysis คุณต้องซ้อมแผนเซตนี้นะพอซ้อมเซตนี้ team talk กันต่อ เซตที่ผ่านมาซ้อมเนี่ยเป็นยังไงเลยมันเลยทำให้แปดชั่วโมง ของ นักกีฬา e-sport กับแปดชั่วโมงของคนติดเกมเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิง
ตื่นเช้าขึ้นมา ไม่กินข้าวเช้าด้วยฉันนั่งเล่นเกมสามวันติดแล้วฉันไม่สนใจอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้น การตื่นเช้าขึ้นมาเราต้องหาความรู้และยังต้องไปเรียน ทำการบ้านอ่านหนังสือ พร้อมกับกลับมาหาความรู้เกี่ยวกับ e-sport เพิ่มเติมแล้วค่อยฝึกซ้อมตอนกลางคืน
ถ้าถามถึงผมนะ ของผมไม่ค่อยไม่ค่อยประสบปัญหากับเรื่องเรียนเท่าไรเพราะว่าผมแบ่งเวลาได้ครับคือตื่นเช้ามาแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วก็ เรื่องการบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับของผมทำที่โรงเรียนให้เสร็จเลยแล้วพอกลับบ้านมาผมก็ซ้อมแล้วก็เข้านอนให้เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับคือของผมจะซ้อมเป็นหกโมงถึงสี่ทุ่มผมก็นอนห้าทุ่มครับแล้วก็ตื่นเช้าไปโรงเรียน
กลางคืนก็ไม่นอนกลางวันก็ตื่นสาย กีฬา e-sport แตกต่างจากกีฬาทั่วไปก็คือกีฬาทั่วไปมันสามารถหาคู่ฝึกซ้อมฝึกซ้อมตอนกลางวันได้ กีฬา e-sport ในหลายๆครั้งการฝึกซ้อมของเราเราต้องหาผู้ฝึกจากต่างประเทศยุโรปห่างจากเราหกชั่วโมง เขาบอกเขาขอซ้อมสองทุ่มนะหรือว่าจะไปทีมอเมริกาฉันขอซ้อมบ่ายสี่โมงของฉันละกันเราก็นั่งมองหน้ากันตีสี่ ฉะนั้นแล้วมันก็เลยเป็นจุดที่ว่าแบบทำไมคนหลายๆคนยังเห็นว่านักกีฬา e-sport มันนอนดึกตื่นสายไม่มีความรับผิดชอบเลยจริงๆไม่ใช่เขามีความรับผิดชอบสูงมาก ในการที่จะรอซ้อมรอแข่งกับทางต่างประเทศ
การอยู่ในระบบระเบียบวินัย การฝึกซ้อม และมีวิธีคิดแบบมืออาชีพ หรือแม้แต่ภาระหน้าที่ในการรับใช้ชาติ สิ่งเหล่านี้คงจะอธิบายได้อย่างดีถึงงานอดิเรกกับ ESPORTS และแท้ที่จริงแล้ว อาจไม่ต่างจากนิยามของคำว่า กีฬาก็เป็นได้
ในประเทศไทยอาจจะมีสักให้บอกว่า ยี่สิบ ล้านคนได้ที่เล่นตัวเกม แต่ถามว่าคนที่จะเป็นนักกีฬามีจำนวนน้อยนิด เราจะต้องฝึกฝนแล้วก็ฝึกซ้อมให้อยู่ในระดับมีระเบียบ มีวินัย มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ มีอาหารโภชนาการ การออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งการวัดสายตา อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำให้กับทาง นักกีฬาทีมชาติ
ก็คือผมชอบเล่นเกมฟุตบอลนี้ตั้งแต่เด็กนะครับก็คือ เริ่มเล่นจากเล่นกับคุณพ่อพี่ชายครับแล้วก็ค่อยๆฝึกมาเรื่อยๆแล้วพอดีมีงานรับสมัครแข่งขันตัวแทนทีมชาติไปแข่งเอเชียนเกมครับผมก็เลยลองไปสมัครแล้วก็ได้รับคัดเลือกครับในความคิดส่วนตัวของผมคือ ESPORTS มันจะเป็นเกมที่ทุกคนก็จะมีความเท่าเทียมกันและต้องฝึกซ้อม อย่างหนักครับดีที่สุดคือต้อง balance ทุกอย่างให้ได้มันต้องพยายาม keep performance ตัวเองให้ให้อยู่ในระดับดีแล้วก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
เพราะนักกีฬา ESPORTS ในแคมป์ทีมชาติเนี่ยต้องตื่นเช้านะครับ และในทำนองเดียวกันถ้าโปรแกรมแข่งเนี่ยแบบ time มันไม่ได้ตรงกับเวลาในภูมิภาคเราเช่นต้องไปยุโรปอย่างเงี้ย เราก็ไม่ให้ตื่นเช้านะครับเราให้ตื่นดึกนะ เราก็ปรับนาฬิกาชีวิตเขา พอเข้าสู่ระบบ ทีมชาติระบบส่วนหนึ่งของภาครัฐตัวแทนประเทศไทยแบบเป็นทางการ อันนี้เหมือนมีอีกห้องหนึ่งมันจะปนกันไม่ได้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล้าสุรายาสูบบุหรี่ไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ห้ามเผยแพร่ห้ามประชาสัมพันธ์ถ้าน้องใส่เสื้อ ESPORTS มีโลโก้บุหรี่หรามาเลยนี่แล้วน้องก็มาแข่ง ในการ qualify ทีมชาติไม่ได้แล้วน้องอยู่ในวัยเรียนน้องไม่เอาเกรดวุฒิการศึกษามา declare น้องก็เข้าสมัครไม่ได้มันไม่ได้แตกต่างกับกีฬาชนิดอื่นนะวันที่คุณแข่งในลีกคุณก็เป็นตัวสโมสรของลีกแต่พอคุณถูก qualify หรือถูกเรียกตัวเข้ารับใช้ชาติ คุณต้องใส่เสื้อทีมชาติมีธงไตรรงค์มีเจอร์ซี่ของทีมชาติเราจะมีฮีโร่เรามี role model มีต้นแบบ น้องๆที่แข่งเกมเก่งมีบุคลิกภาพดี นะครับกล้าที่จะพูดถึงภารกิจของตัวเองแบบเต็มปากเต็มคำเพราะว่าเขามั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันดี
นี่ก็คงเป็นความแตกต่างที่เราพอจะสามารถนิยามความหมายของวิดีโอเกมและ ESPORTS ได้ ในตอนหน้าเราจะกล่าวถึงเกมประเภทต่างๆ กติกาและรูปแบบที่ใช้ในการแข่งขัน ติดตามได้ใน ESPORTS ตอนต่อไป